ถ้าลองนำเอานัตโตะหรือถั่วเน่าญี่ปุ่นมาทำเป็นไข่เจียว รสชาติจะเป็นยังไง จะกินได้หรือเปล่ามาดูกันครับ เรามาเริ่มกันครับ ขั้นตอนแรกก็เอาถั่วนัตโตะมาปรุงรสครับ ผมจะปรุงรสด้วยซอสโชยุนะครับ เอาแบบ original เลย แล้วก็เอาตะเกียบมาขยี้นัตโตะได้เลยครับ ขยี้ให้ถั่วนัตโตะมียางยืดเหนียวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไปในถ้วยสองฟอง ตามด้วยถั่วเน่าของเราครับ เพิ่มกลิ่นแล้วก็สีด้วยต้นหอมซอยครับ ตีให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลย ผมจะไม่ปรุงรสเพิ่มนะครับ เพราะว่าอยากได้รสชาติของไข่เจียว แล้วก็นัตโตะแบบเต็มๆ ขั้นตอนต่อไปตั้งกระทะใส่น้ำมัน รอให้น้ำมันร้อน แล้วก็ใส่ไข่เจียวลงไปครับ จะใช้ไฟกลางในการเจียวไข่นะครับ เจียวให้มีสีเหลืองทอง แล้วก็กลับด้านไข่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายกลับด้านไข่เสร็จแล้วเร่งไฟแรงเพื่อรีดน้ำมัน แล้วก็ตักใส่จานได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับกับไข่เจียวนัตโตะมาลองดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่า
มาลองชิมกันครับอือ อืม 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 มันออกแนวแบบจืดๆ มันๆ มีกลิ่นไข่เจียว มีกลิ่นถั่วนิดนึง ส่วนรสชาติก็นะ ใครจะลองทำก็ แล้วแต่